อีกหนึ่งร้าน ก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัว แพร่กษา
อยู่แถวไหนอ่ะ
อยู่แถวแพร่กษา มาเส้นแพร่กษาออกเส้นคลองเก้าไปแพร่กษา
อ๋อ
ต้องมาลองดูหน่อย
อืมข้างในดีกว่า
เอาอะไร มีหลายเมนูให้เลือก ก็มีข้าวด้วยนะ มีทั้งข้าวทั้งก๋วยเตี๋ยว แต่วันนี้จะมาลองก๋วยเตี๋ยวดีกว่า กินเส้นเหมือนเดิม หรือว่าจะแบบไหนดี เดี๋ยวรอสั่งเมนูก่อน
เดียวกันเหรอ
มาแล้วก๋วยเตี๋ยวลิ้นงัว
เดี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวนุกลิ้นงัว
ลิ้นวัว
ลิ้นวัว เตี๋ยวลิ้นวัว
ทำไมต้องลิ้นงัวด้วยอ่ะ
งัวกับวัวมันคนละแบบอ่ะนี่
มันก็เหมือนกันมัน
เราก็สั่งเส้นเล็กมาเลย ไอ้เส้นเล็กเส้นบะหมี่ มีให้หมดเลย สามารถเติมมะระได้ด้วยนะมะระ มีผักมีเครื่องแน่นอยู่ ขาดไม่ได้อะ แคบหมู เฮ้ยไม่ใช่แคบหมูนะ
แคบวัว
แคบงัวนะเนี่ยเออนะใช่ไหม
แคบวัว
แคบวัว ลองแคบก่อน นี่ อีกหนึ่งร้านที่ต้องแนะนำ เส้นแพร่กษา
แซ่บหลาย
ร้านนี้เคยมาลองหลายรอบแล้ว วันนี้มีโอกาสก็เลยมาทำคลิปเลย
เด็ดจริงร้านเนี้ย
อันนี้แบบไม่ปรุงนะเพียวๆ ไม่ปรุงก็เผ็ดแล้วนะ เพราะว่าเขาใส่พริก ใส่พริกมาเลย น่าจะเป็นสูตรเขานะสูตรใส่พริก แต่บางคนไม่ชอบก็น่าจะบอกก็ได้ว่าไม่ใส่พริก อ่าได้
อะไรได้
คือเราไม่ใส่พริกก็ได้บอกเขาได้ว่าไม่ใส่พริก
บอยไม่เห็นมีน้ำตาลเลย
โต๊ะข้างหลังไง แต่เราจะปรุงอ่ะเพิ่มความเผ็ดเข้าไป สามารถเติมผักได้ตลอดนะที่นี่ผักไม่อั้น แต่อยากกินเหลือ
ทำไมกินเหลือเป็นไร
ถ้ากินเหลือนี่อาจจะโดนเสียเงินได้ บางร้านก็อาจจะไม่เสียเงินอาจจะมีด่านในใจ นี่ แปลกไหมก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ทำไม ต้องมีพริกแบบนี้ ก็งงอยู่เหมือนกัน
ทำไมชามเขาใหญ่จัง
ทำใหญ่แต่เนี่ยจะกินแบบ กินแบบ ผสมพริกเออสูตรทุกสูตรเองแปลกว่าทำไมต้องมีพริกแบบนี้มาให้นะ
อืม
พริกเผาอ่ะ
อืม
ครับพริก อือหือ
จริงๆเขามีพวกไอ้นี่ด้วยนะอะไรนะ
เม็ดเดียวถึงกับลั่น
ข้าวบอยลวกจิ้มเหรอ ใช่ไหม
เขามีหลายอย่างนะเมนูอ่ะ
ข้าวเขาก็มีนะร้านเนี้ย
มีลวกจิ้มก็มี มีข้าว
อืม
เงินนะเดี๋ยวลองข้าวสักหน่อยดีกว่า เอาข้าวมาลองไหม
หมดเหรอ
ลองข้าวมาลองดีกว่า
ไม่กินหมดเหรอ อืม
เอาเป็น เอาข้าวมาลองหน่อย แต่ เอากะเพราหมูกรอบเลยครับ จานหนึ่งครับ ไข่ดาวด้วยครับ ต้องตามสูตรกะเพราหมูกรอบก็ต้องมีไข่ดาวสั่งกะเพราต้องมีไข่ดาว เพราะว่ามันเป็นมันคู่กัน ดู เส้นบะหมี่
อืม ร้านนี้เขาเรียกว่าอะไรผ้าขี้ริ้วเหรอ
ผักกิริ้ว นี่ผักกิริ้วอ่ะ
มีเอ็นนะ
มีเอ็นแก้วนะ
อืม
ดูเอ็นแก้ว อืม แต่เขาจะมีลิ้นมาให้หน่อยหนึ่งนะ แต่วันนี้เราน่าจะมาสายไม่มีลิ้น
อ้าว
เขาจะมีลิ้นมาให้นิดนึง ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง เอ้ยร้านนี้เขาโอเคว่ะ คนกินเยอะมากถ้าช่วงตอนกลางวันนะตอนเที่ยงอ่ะ เอออาจจะไม่มีที่นั่ง แต่ย่านนี้ก็อยากไปหาลองแบบ ย่านแถวบางพลีก็อยากไปหาลองก๋วยเตี๋ยวที่ว่า เด็ดๆอยู่แต่อีกหลายร้านนะ แต่เขาก็บอกกันว่า มันมีร้านหนึ่ง อยู่แถวซอยขจรวิทย์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เดี๋ยว ต้องไปลองสักหน่อยละร้านนั้นนะ เห็นเขาพูดกันมานักหนากันว่า อร่อยเด็ด นี่ อืมตามด้วยพริก
เป็นไง เผ็ดไหม
เผ็ด แคบงัวแคบงัวแคบหมูก็จะเป็นแคบหมู
สรุปแคปอะไร แคบหมู
แคบหมูอะ
อืม เขามีผักลวกขายด้วยนะ
ก็เลย เนี่ยมันเด็ดตรงมะระเนี่ย ผ่านมาแถวแพร่กษาก็ต้องมาลองเลย อยู่ตรงริมถนนเลย อยู่ในซอยแพร่กษา เขาเรียกซอยแพร่กษาเมืองใหม่นะถ้าจำไม่ผิด เส้นนี้ ก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัว
ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นอะไรเอ็นเหรอ
มีเอ็นกับไม่เอ็น เนื้อเยอะมาก
มาเอาอันนี้ก่อนนะอะไรนะอุ๊ย
เนื้อ มาแล้ว อีกหนึ่งเมนู กะเพราหมูกรอบ ดู เสิร์ฟมากับน้ำซุปร้อนๆ
ไหนดูซิ
ลองข้าวต่อลองข้าวต่อ ซูมแล้วไง เดี๋ยวลองข้าวหน่อย ลองกะเพราหมูกรอบแบบเพียวๆหน่อยเลย
อืมน่ากินอ่ะ
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เมนูข้าวกันนะ ดูเมนูข้าวเขา ร้อน ดูหมู
อืมน้ำซุปน่ากิน
ชิ้นเป้งๆอืม
นี่ไง
ไม่ธรรมดา
ทำไม
ก็ รสชาติเข้มข้นเลยกะเพราอ่ะ ดูมากับน้ำซุปร้อนๆมีกระดูกหมูให้ด้วยนะ โอ้น้ำซุปก็เข้มข้นมากเลย
เป็นไง เด็ด
ผ่านมา แถวแพร่กษามาลองได้เลย ไม่ผิดหวังก๋วยเตี๋ยวลิ้นงัว มีหลายเมนู มีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งข้าว มาลองกันได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปต้องไปหา ร้าน เด็ดอีกเพิ่ม วันไหนร้านไหนเด็ดเราก็จะไป ร้านไหนไม่เด็ดเราก็เราก็จะไปเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกัน